กราบสวัสดีผู้ใฝ่แสวงหาความรู้ทุกท่านนะครับ ทำไมในงานศพถึงได้มีการสวดอภิธรรม แต่คนฟังก็ฟังไม่รู้เรื่อง คนตายก็คงไม่มีโอกาสได้ฟัง แล้วจะสวดไปทำไม ทำไมพระท่านไม่สวดอภิธรรมเป็นภาษาไทย หรือว่าสวดแปลคนจะได้เข้าใจกันมากขึ้น อภิธรรมคืออะไรกันแน่ คำว่าอภิธรรมโดยศัพท์แปลว่าธรรมะอันยิ่ง หรือว่าธรรมะที่พิเศษ มาจากคำว่าอภิ ซึ่งหมายถึงยิ่งใหญ่ และคำว่าธรรมะก็คือคำสอน หรือสิ่งที่เป็นสภาวะธรรมชาติของสิ่งต่างๆ อภิธรรมในศาสนาพุทธหมายถึงเนื้อหาธรรมะที่แสดงเฉพาะสาระคำสอนแท้ๆ ไม่ได้ระบุว่าสอนแก่ใคร สอนแก่ผู้ใด ไม่เหมือนคำสอนในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์จะสอนบุคคลต่างๆ เช่นว่าสอนราชาด้วยธรรมะหัวข้อหนึ่ง สอนเศรษฐี สอนพราหมณ์ สอนนักบวชด้วยคำสอนที่แตกต่างกัน แต่อภิธรรมก็คือการพูดถึงตัวหลักธรรมะล้วนๆ เช่นจิต เจตสิก รูป นิพพาน ก็จะพูดถึงว่าจิตมีกี่ประเภท เจตสิกมีกี่ประเภท รูปมีกี่ประเภท นิพพานคืออะไร อภิธรรมไม่ได้บอกว่าเป็นจิตของนายก นายขอ หรือว่าเป็นรูปร่างของคนนั้นคนนี้ แต่พูดถึงสภาวะของมนุษย์ สัตว์ หรือว่าสิ่งมีชีวิต หรือสังขารทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงใคร จุดประสงค์ของอภิธรรมก็เพื่อให้เห็นถึงสภาวะธรรมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวบุคคล เพราะตามคำสอนของพุทธศาสนานั้น ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนเที่ยงแท้ถาวร มีเพียงแต่เหตุปัจจัยประกอบกัน แล้วก็สมมุติเรียกว่าเป็นตัวเรา เป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้เท่านั้นนะครับ อภิธรรมนั้นมีการแสดงแล้วก็สอนมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงอยู่ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าเมื่อคราวจำพรรษาในพรรษาที่เจ็ด ได้ไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีพระมารดาคือพระนางสิริมหามายาซึ่งได้สวรรคตไปตั้งแต่พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ โดยเกิดเป็นเทพบุตร พระนางก็ได้มาฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และพระพุทธเจ้าก็ได้พิจารณาว่า พระพุทธเจ้าในอดีตล้วนแต่นำพระอภิธรรมมาสอนพระมารดา เพราะเป็นธรรมะชั้นสูงและมีอานิสงส์มาก เหมาะที่จะใช้ตอบแทนพระคุณพระมารดา จึงทรงนำมาแสดง เมื่อแสดงจบพระมารดาได้บรรลุโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลชั้นแรกในพุทธศาสนา และคนสมัยก่อนก็ถือกันว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยนำอภิธรรมมาแสดงแก่พระมารดา ก็แสดงว่าเหมาะกับการนำมาตอบแทนพระคุณแม่ จึงได้นิมนต์พระมาสวดในงานทำบุญงานศพคุณพ่อ งานศพคุณแม่ รวมไปถึงญาติทั่วๆไปด้วยที่ไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่ เนื่องจากศาสนาพุทธแต่ดั้งเดิมไม่ได้กำหนดพิธีการอะไรสำหรับชีวิตของชาวบ้าน เป็นเรื่องของคนในท้องถิ่นต่างๆ จะทำกิจกรรมในพิธีการต่างๆเอง ส่วนพระสงฆ์ก็มีหน้าที่เพียงแค่ให้ธรรมะ หรือว่าแนะนำหลักธรรมที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเท่านั้น ทำให้ประเพณีการสวดอภิธรรมในงานศพไม่มีในสมัยพระพุทธเจ้า ก็เลยไม่มีใครบอกได้นะครับว่าการสวดอภิธรรมในงานศพของประเทศไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ บางแห่งบอกว่าน่าจะมีการสวดอภิธรรมมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้ ก็เลยต้องศึกษาค้นคว้ากันต่อไป ส่วนในประเทศอื่นๆก็จะมีการทำพิธีกรรมทางศาสนาในงานศพแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นญี่ปุ่น ซึ่งเป็นศาสนาพุทธฝ่ายมหายานก็จะมีการสวดบทปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตร หรือฮันยาชิงเกียว ซึ่งถือว่าเป็นธรรมะขั้นสูงเหมือนกันครับ พระสงฆ์ในไทยหรือพระสงฆ์เถรวาทถือว่าบาลีเป็นภาษาที่รักษาคำสอนของพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ดังนั้นการท่องจำหรือว่าการสวดก็เลยต้องรักษาคำสอนเดิมและภาษาดั้งเดิมนั่นก็คือภาษาบาลีทำให้การสวดอภิธรรมไม่มีการแปล และในพิธีทางศาสนาต่างๆก็มักจะไม่มีการแปลบทสวดมนต์ทำให้ชาวพุทธหลายๆคนไม่เข้าใจ บางคนสนใจอยากจะรู้ความหมายก็ไม่ทราบว่าจะไปหาความหมายจากที่ไหน ต่อให้มีหนังสือสวดมนต์แปลก็ยังอ่านไม่เข้าใจอยู่ดี ผมจึงขออธิบายความหมายของอภิธรรมในงานศพ ว่าอภิธรรมแต่ละบทเกี่ยวข้องกับเรื่องของความตายยังไงบ้างนะครับ บทที่หนึ่งพระธรรมสังคณี บทนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กตเมธรรมากุศลายสมิงสมเย บทนี้เป็นอภิธรรมที่กล่าวถึงกุศลธรรมอกุศลธรรมและธรรมะที่ไม่ได้เป็นทั้งกุศลและอกุศล แล้วก็กล่าวถึงจิตที่เป็นความยินดีในกุศล ซึ่งก็คือความดีงาม บุญ การชำระบาป การทำความดีประเภทต่างๆ เรียกว่ากุศล ทำให้เกิดในสุคติภูมิ หรือว่าจิตที่ดีงามทำให้ไปเกิดในกามาวจร คำว่ากามาวจรเนี่ยก็คือภพภูมิที่มีการเสพความสุขต่างๆนะครับ ซึ่งก็หมายถึงภพภูมิที่ดี เช่นว่าไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือว่าไปเกิดในสวรรค์ แล้วก็พูดถึงเรื่องการรับรู้ประสาทสัมผัสทางรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย แล้วก็ความรู้สึกทางใจ หมายความว่าอภิธรรมบทแรกต้องการให้เราคิดถึงการทำความดี แล้วก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนั่นเองครับ บทที่สอง วิภังค์ บทนี้เริ่มต้นด้วยคำว่า ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโท สังขารขันโทวิญญาณขันโท ซึ่งหมายถึงร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยขันธ์ห้า คือรูปร่าง ความรู้สึก ความทรงจำ และการจัดแบ่งสิ่งต่างๆว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ การรับรู้ทางประสาทสัมผัส นี่เรียกว่าขันธ์ห้า ก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ หมายความว่าบทนี้พระท่านได้สวดให้เราเข้าใจถึงชีวิตของมนุษย์ว่าประกอบด้วยขันธ์ห้า ก็คือร่างกาย รวมถึงเรื่องของความรู้สึกต่างๆนั่นเองครับ บทที่สาม ธาตุกถา เริ่มต้นด้วยคำว่า สังฆโห อสังฆโห สังฆหิเตนะอสังฆหิตัง บทนี้พูดถึงการอธิบายและสรุปเนื้อหาของสิ่งสำคัญของชีวิตมนุษย์ในด้านนามธรรม ก็คือจิตและเจตสิก ตามคำสอนของศาสนา มนุษย์มีจิตไว้รู้อารมณ์ และเจตสิกไว้ประกอบร่วมกับจิตเพื่อให้ทำงานร่วมกันได้ บทนี้ท่านจึงต้องการสวดเพื่อให้รู้ว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีจิตใจและการรับรู้ต่างๆที่ประกอบรวมกันครับ บทที่สี่ ปุคคลบัญญัติ เริ่มต้นด้วยคำว่า ชะปัญญติโย ขันธปัญญติ อายตนะปัญญติ ธาตุปัญญติ บทนี้หมายถึงการแยกแยะประเภทของสิ่งต่างๆ เช่นประเภทของขันธ์ห้า ประเภทของการรับรู้หรืออายตนะ ประเภทของธาตุทั้งสี่ ประเภทของความจริง เช่นเรื่องอริยสัจ และในบทนี้ก็จะพูดถึงบุคคลกลุ่มต่างๆ เช่น พูดถึงพระอรหันต์ พูดถึงคนธรรมดา ผู้บรรลุธรรม หรือคนทำกรรมประเภทต่างๆ ว่าจะไปสู่ภพภูมิไหน เช่นมีท่อนหนึ่งที่สวดว่า นิยโต อนิยโต หมายถึงคนทำความชั่วหนัก เรียกว่าอนันตริยกรรม คนประเภทนี้เรียกว่านิยโต ก็คือต้องไปเกิดในนรกอย่างแน่นอน พระอภิธรรมบทที่สี่ที่พระท่านนำมาสวด จึงต้องการสื่อถึงบุคคลประเภทต่างๆ ในโลกมนุษย์ตามคัมภีร์ว่ามีหลากหลายแตกต่างกันไป แต่สุดท้ายก็ต้องไปสู่ความตายเหมือนกันนั่นเองครับ บทที่ห้า กถาวัตถุ บทนี้จะเป็นการนำเอาข้อความในคัมภีร์ที่กล่าวถึงการถกเถียงหรือการอธิบายธรรมะของพระภิกษุในแต่ละสำนักในสมัยสังคายนาครั้งที่สาม ที่อธิบายธรรมะแตกต่างกันไป ที่จริงการถกเถียงเกี่ยวกับธรรมะของแต่ละสำนักของภิกษุก็มีหลายหัวข้อด้วยกันนะครับในคัมภีร์นี้ แต่ว่าเนื้อหาที่มาอยู่ในบทสวด เริ่มต้นด้วยคำว่า ปุคโลอุปลัพพติสัจฉิกัตถปรมัตเถนาติอามันตา บทนี้พูดถึงการถามตอบของพระภิกษุสองสำนัก พระภิกษุสำนักแรกเรียกว่าสำนักเถรวาท ซึ่งถือว่าชีวิตไม่มีความเที่ยงแท้ ไม่มีสิ่งใดถาวร ซึ่งเป็นความเชื่อร่วมกันของภิกษุทุกนิกาย แต่ภิกษุอีกสำนักหนึ่งคือภิกษุสำนักวัชชีบุตร บอกว่า เออ เรามีวิญญาณเที่ยงแท้ มีอัตตาถาวรอยู่นะ และการถกเถียงหรือการดีเบตของภิกษุสองสำนักนี้ก็สรุปว่าความคิดของภิกษุสำนักวัชชีบุตร ที่เชื่อว่าเรามีวิญญาณเที่ยงแท้ถาวรนี้เป็นความคิดเห็นที่ผิด พระอภิธรรมบทนี้จึงพูดถึงว่าชีวิตของเราไม่มีความเที่ยงแท้ถาวร และตัวเรานั้นไม่ได้มีวิญญาณหรือว่าตัวตนเที่ยงแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา ดังนั้นจึงไม่ควรยึดติดในสิ่งใดๆนั่นเองนะครับ บทที่หก ยมกะ บทนี้เริ่มต้นด้วยคำว่า เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลา ซึ่งเนื้อหาตามหลักอภิธรรมเป็นการพูดถึงเรื่องกุศลมูล อกุศลมูล หรือว่ารากฐานต้นเหตุของการทำความดีความชั่วว่ามาจากอะไรบ้าง หรือว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล แล้วก็ที่พระท่านเลือกเฉพาะช่วงกุศลมูลมาสวด ก็คงจะเป็นเพราะต้องการให้ผู้มาร่วมงานสวดอภิธรรม ได้นึกถึงกุศลธรรม นึกถึงกุศลมูล ซึ่งก็คืออโลภะ อโทสะ และอโมหะ ก็คือความไม่โลภ ไม่โกรธ แล้วก็ไม่หลง และจะได้ทำแต่ความดี ทำใจเป็นกุศลนั่นเองนะครับ บทที่เจ็ด มหาปัฏฐาน บทนี้พูดถึงความเป็นเหตุและปัจจัย หรือการเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน เริ่มต้นบทสวดด้วยคำว่า เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า อวิคตปัจจโย บทนี้เนี่ยจะมีคำว่าปัจจโยต่อท้ายเสมอเลยนะครับ แล้วก็มีคำว่าปัจจโยหรือปัจจัยเนี่ยยี่สิบสี่ตัวด้วยกัน ตามหลักอภิธรรมท่านถือว่ามีเหตุปัจจัยต่างๆ ยี่สิบสี่ ประเภท เช่นเหตุปัจจัยหรือเหตุผลของอารมณ์ เหตุผลของการบรรลุมรรคผล เหตุผลของสิ่งต่างๆมากมาย โดยสรุปแล้วบทสวดนี้น่าจะต้องการให้ผู้ฟังได้รู้ถึงความเป็นเหตุปัจจัยของสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะต้องการสื่อว่าเราเกิดมาเจอกันอยู่ร่วมกันหรือว่าเจอกับสิ่งต่างๆนั้นก็เพราะมีเหตุปัจจัยเกี่ยวข้องกัน เราไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ แล้วก็สิ่งต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ หรือว่ามีผู้ยิ่งใหญ่มีเทพเจ้าสร้างมา แต่ว่ามีเหตุปัจจัยเกี่ยวข้อง มีเรื่องของเหตุและผลเกี่ยวข้องกัน เพื่อจะได้เข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริง เช่น เมื่อมีเกิดก็ต้องมีตาย เมื่อมีตายก็ต้องมีเกิด แต่ถ้าไม่เกิดอีกก็จะไม่ตาย นี่ก็เป็นความหมายของอภิธรรมบทสุดท้ายนั่นเองนะครับ นอกจากอภิธรรมแล้วก็ยังมีบทสวดอีกมากมายเลยที่ใช้ในงานศพ เช่นบทอนิจจาวัตสังขารา เช่นที่พระท่องกันว่าอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข เรียกกันว่าบทบังสุกุลตาย ซึ่งแปลความหมายออกมาได้ว่าสังขารไม่เที่ยง มีเกิดแล้วก็เสื่อมไป เกิดแล้วก็ดับ การเข้าใจในความไม่เที่ยงแท้ของสังขาร จนเกิดความสงบได้ก็จะเป็นสุข และอีกบทหนึ่งเรียกว่าบังสุกุลเป็น คือบทที่พระท่านสวดว่าอาจีรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ ชุดโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกลิงคะลัง แปลว่าร่างกายนี้อีกไม่นานก็ต้องนอนลงบนแผ่นดิน เมื่อไม่มีการรับรู้อะไรแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรจากท่อนไม้ไร้ประโยชน์ ทั้งสองบทนี้มีในคัมภีร์พุทธศาสนานะครับ บทแรกมันอยู่ในชาดก กล่าวถึงราชามหาสุทัศนะซึ่งกำลังจะสวรรคต และมีพวกข้าราชบริพารได้มาแวดล้อมร้องไห้เสียใจ ราชามหาสุทัศนะจึงได้กล่าวว่าสังขารนี้ไม่เที่ยงแท้ เพื่อให้เหล่าข้าราชบริพารได้เห็นถึงความแท้จริงของชีวิตว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้ สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องตายจากไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ได้ถาวร และอีกตอนหนึ่ง พระอินทร์ได้นำคาถานี้มากล่าวตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เนื่องจากเป็นบทที่กล่าวถึงคนตายจึงเรียกกันว่าบังสุกุลตาย ส่วนบทอจีรังหรืออจีรังวัตยังกายโยนะครับ เป็นบทที่พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุรูปหนึ่งที่ป่วยหนัก ชื่อว่าพระปูติคตติสสะ ซึ่งท่านป่วยหนักจนใกล้จะมรณภาพ พระพุทธเจ้าได้สอนพระภิกษุรูปนี้ให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต จนกระทั่งพระภิกษุชื่อปูติคตติสสะได้บรรลุอรหันต์แล้วก็ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสคาถาบทนี้ก็เพื่อให้เราไม่ประมาทในชีวิต เพราะอีกไม่นานเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ร่างกายนี้ก็ไม่ต่างจากท่อนไม้ไร้ประโยชน์ เนื่องจากเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้านำมาสอนกับผู้ที่ยังไม่ตายหรือว่าใกล้จะตาย จึงเรียกว่าบังสุกุลเป็น เพราะพูดถึงคนที่กำลังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองบทนี้พระท่านจะสวดในพิธีกรรมการเก็บกระดูกหลังจากเผาศพแล้ว หรือว่าในการชักผ้าบังสุกุล และยังนำมาใช้ในพิธีกรรมที่ชื่อว่าเป็นการต่ออายุ ซึ่งที่จริงแล้วจุดมุ่งหมายก็คือให้เรานึกถึงความไม่ประมาทในชีวิตนั่นเองนะครับ เรื่องที่พระสงฆ์ท่านสวดอภิธรรมในงานศพนี่เป็นเรื่องที่คนสงสัยกันมากนะครับ ว่าทำไมพระท่านไม่สวดแปลคนจะได้เข้าใจ บางคนก็เลยไม่ค่อยอยากไปงานศพแล้วก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องของกิจกรรมทางศาสนา เพราะว่าเวลามีการสวดมีการท่อง มีการที่พระท่านมาสวดมนต์ก็สวดเป็นภาษาบาลีแล้วก็ไม่เข้าใจกันสักทีหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าจะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายขึ้นว่าอภิธรรมในงานศพหมายถึงอะไรนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ถ้าหากว่ามีใครที่ยังสงสัยอยู่ หรือว่าไม่เข้าใจในส่วนไหนก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ก็จะตอบเท่าที่พอมีความรู้จะตอบให้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใครสงสัยเรื่องอะไรก็ตามก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอความเจริญงอกงามในคำสอนของพระพุทธเจ้าและคำสอนของศาสนาที่ทุกคนนับถือจงมีแก่ทุกคนทั่วกันแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ